เดี๋ยวครูจะให้น้องยะนะครับถอยจอดเข้าซองทางด้านซ้ายระหว่างรถคันสีเทาดำด้านบนนะกับรถคันสีบอลทองนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายนะโอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับ แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินด้วย การเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้ข้างหลังเขาระวังเรานะแล้วก็การเปิดไฟฉุกเฉินก็เพื่อไม่ให้ข้างหลังเขาขึ้นมาบังช่องเราให้ข้างรถทางด้านซ้ายห่างจากท้ายรถเขาประมาณ1 เมตรนะคันสีบอลทองคือคันที่1นะครับช่องที่เราจะถอยคือช่องนี้ก็คือ ถอยไปแล้วของเราคือคันที่2ให้ตัวเราอยู่ตรงกลางของรถคันนี้คือคันที่3ขึ้นไปครับ หยุดครับปุ๊บหยุดก่อนนะ เราจะถอยเข้าซองด้านไหนครับน้องยะ
ด้านซ้ายค่ะ
เก็บหมุนขวาให้สุดเลยครับ เราจะถอยด้านไหนต้องหมุนด้านตรงข้ามเพื่อที่จะตั้งรถขึ้นไปด้านบนนะโอเคมองกระจกมองข้างด้านขวามีใครไหม
ไม่มี
โอเคมองข้างหน้าไม่มีใครปล่อยรถไหลครับ มองหน้ารถอย่าไปชนรถฝั่งตรงข้ามและสลับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายให้ท้ายรถเราอยู่ตรงกลางช่องนะครับขึ้นไปอีก ได้แล้วหยุดครับแล้วก็เมื่อกี้เราหมุนขวาขึ้นซ้ายกลับ2รอบให้โลโก้หงายมา2ครั้งนับ1นับ2หยุดครับแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง ก่อนจะถอยหลังมองกระจกมองข้างด้านขวาด้านซ้ายมองกระจกมองหลังนะถ้ามีกล้องก็มองกล้องโอเคมีใครอยู่ข้างหลังไหม
ไม่มี
ปล่อยรถไหลช้าๆครับสำคัญคือรถต้องช้าปล่อยรถไหลช้าๆพร้อมกับหมุนซ้ายครับ ปล่อยรถไหลครับแล้วหมุนซ้ายครับโอเคหมุนอีกครับหมุนอีกให้ท้ายรถด้านซ้ายชิดคันสีเทานี่วะโอเคถ้าห่างก็หมุนอีกครับ หมุนให้สุดเลยครับน้องย่าหมุนให้สุด สุดเลยนะเพราะถ้าเราห่างจากคันทางด้านซ้ายเนี่ยท้ายรถด้านขวาเราจะไปชนรถคันสีบอลทองด้านขวาเลยโอเคปล่อยรถไหลครับ มองซ้ายทีปล่อยรถไหลครับ มองขวาที ถ้ามองขวาเราจะเห็นท้ายรถทางขวาใช่ไหมเพราะเข้าหน้าเข้าเห็นท้ายรถ เห็นกลางรถเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ชนรถทางด้านขวาเห็นหน้ารถเขาปล่อยรถไหลครับ
เห็นทางหน้า
ปล่อยรถไหลเอาเห็นหน้ารถเขายัง เห็นหน้ารถเขานะปล่อยรถไหลครับยังถอยได้อยู่มองซ้ายทีนึงถอยได้ทีเดียวเลยมองขวาทีนึง โอเคให้รถอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสีขาวด้านซ้ายด้านขวาถอยอีกครับ อีกยังไม่กลางอีกนิดนึง พอโอเคขึ้นกลับหมุนซ้ายขึ้นขวากลับนับ1นับ2โอเคปล่อยรถไหลครับ ให้ล้อหลังเราแตะเสานะครับที่อยู่ด้านล่างนะแตะเบาๆแต่ถ้าเราไม่อยากแตะนะครับก็อย่าให้หน้ารถเราล้ำเลยแนวท้ายรถเขาถ้าล้ำเลยไปก็จะกีดขวางรถที่ผ่านไปผ่านมานะโอเคปล่อยรถไหลครับ พอหยุดโอเคดึงเบรกมือครับ เข้าเกียร์ P parking เลยโอเคนี่คือเราสามารถที่จะถอยหลังเข้าซองทางด้านซ้ายได้ในครั้งเดียวเลยนะโอเคสมมติเราลงจากรถไปเรียบร้อยซื้อของเรียบร้อยแล้วเอาเราจะขับออกครับปิดไฟฉุกเฉินครับน้องยะ เหยียบเบรกเข้าเกียร์ D ได้ แล้วก็ลดเบรกมือลงดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่มแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เราจะเลี้ยวออกไปทางด้าน
ซ้าย
ซ้ายเพราะฉะนั้นเราต้องระวังรถทางด้านซ้ายรถทางขวาคือคันสีบอลทองเนี่ยเราไม่ต้องไปพะวงเลยเพราะเราจะเลี้ยวซ้ายออกไปไม่ว่าจะไปกลางรถหรือท้ายรถเราจะชนกับทางด้านรถทางซ้ายก็ต้องระวังทางซ้ายนะโอเคตอนนี้ปล่อยรถไหลไปตรงๆก่อนครับ ดูข้างหน้าก่อน เพราะว่าข้างหน้าเขายังถอยไม่ค่อยสวยเขาขึ้นมาตั้งหลักแล้วถอยใหม่ นะเขาก็ยังถอยไม่สวยนะไม่เป็นไรนี่ดูรถทางซ้ายเนี่ยเขาสวนเลนขึ้นมาต้องระวังด้วยนะพอเรามาจากด้านนู้นใช่ไหมเพราะปกติเราต้องเลี้ยวซ้ายออกไปใช่ไหมดูรถคันนี้ไปก่อน นี่คันนี้เขาก็ใช้หลักการเดียวกับเราคือเขาจะเฉียงขึ้นมานะรถแทบทุกคันเลยเขาจะตั้งรถเฉียงขึ้นมาเพราะการตั้งรถเฉียงขึ้นมาเนี่ยมุมในการถอยก็จะง่าย นะครับหลายคันก็จะถอยทีเดียว อย่างเราเนี่ยถอยทีเดียวเลยโอเคน่าจะถอยทีเดียวโอเคปล่อยรถไหลไปตรงๆก่อน คันหน้าเขาจะไม่เสร็จไม่เป็นไรปล่อยรถไหลตรงๆก่อน โอเคปล่อยรถไหลครับทำตามคุณอีกให้ตัวเรานะปล่อยรถไหล ให้ตัวเราอยู่ประมาณล้อหลังของรถคันนี้ หรือจะให้กระจกมองข้างของเรานี่ปล่อยรถไหลครับอยู่ประมาณท้ายรถครับขึ้นอีก ปล่อยรถไหลครับพร้อมกับหมุนซ้ายสุดเลยหมุนซ้ายสุดนะ โอเคมองฝั่งตรงข้ามนะรถเรา จะไปชนฝั่งตรงข้ามไหมโอเคแล้วมองกระจกมองข้างด้านซ้ายนี่ไม่ชนรถที่จอดอยู่ทางด้านซ้ายของเรานะโอเคปล่อยรถไหลครับ มองข้างหน้าโอเคพอรถตรงแล้วก็คืนกลับโอเคครับปลอดภัยเร่งต่อได้เลย